น้องยูจิน ขึ้นเวทีครั้งแรก แววศิลปินเริ่มมาแล้ว เผยภาพน้องยูจิน ขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งแรก เรียกได้ว่าสำหรับน้องยูจิน บุตรสาวของนักร้องสาวเจนนี่รัชนก กับยิวฉัตรมงคล ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะมีภาพความน่ารักของสาวน้อย มาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดเจนนี่ก็ทำให้แฟนๆ ฮือฮา หลังอุ้มน้องยูจิน ขึ้นไปแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ภาพนี้เป็นภาพแรกของเราสองแม่ลูกบนเวที แม่มีความสุขมากที่ได้พาลูกมาอยู่จุดนี้ นี่คือเวทีที่เลี้ยงชีพแม่กับครอบครัว เปลี่ยนแปลงฐานะให้บ้านเรามีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้นะลูก รักลูกนะ ลูกเก่งมาก โบกมือไม่ร้องไห้ไม่ตกใจ ขอให้ลูกเป็นเด็กที่มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะลูก